มาดูต้น มะละกอที่ ปลูก ลงไปในดินประมาณ หนึ่งเดือนกว่าๆอันนี้ไม่ไม่นับ ที่เพาะเมล็ดในถุงนะครับ ซึ่งเป็นมะละกอที่ทำการปลูก ปลูกแบบนอน ดูที่โคนต้นมันจะโค้งขึ้นมา ตอนที่เอาลงปลูกเนี่ยเอาก็ใช้ การปลูกนอนนะครับเอานอน อาจจะเอียงสักประมาณ สามสิบ องศาก็ได้นี่ ก็ กะกะประมาณเอานะครับหรือว่าจะให้นอนราบเลยก็ได้เราจะขุด ขุดเป็นแอ่งกระทะให้ เป็นแอ่งลงไปแล้วเอาวางแล้วเอาดินกลบ หรือจะเอาวางให้เฉยเอาดินกลบเป็น ภูเขา ก็สุดจะแล้วแต่ทำ เนี่ยมันจะลักษณะนี้นะครับโคน โคนมันจะ ค่อยๆโค้งขึ้นมา ตรงนี้อีกนะครับ นี่โคนมันจะโค้งขึ้นมา ต้นนี้จะโตกว่าจะจะโตไวกว่าเพื่อนนะแต่ปลูก เท่ากันนะ นี่เห็นนะ นี่คือมันจะโค้งขึ้นมา มันจะไม่ได้มันไม่ไม่ได้ตรงขึ้นมาจากพื้นนะมันจะโค้งเข้าไป รากจริงๆมันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วรากมันจะค่อยๆแตกยึด ลงไปในดิน หลังจากนั้นแต่ถ้ามันโตขึ้นอีกนิดหนึ่งเราก็อาจจะ ค่อยๆ เอาน้ำ มาฉีด ให้ ทำเป็นรากแบบ ราก มะละกอรากลอยนะครับให้รากมันได้รับ อากาศ ก็ค่อยๆทำนะ มัน ทำไมถึงทำมะละกอแบบแบบโค้ง นะแบบแบบนี้ มันจะต้นเตี้ยนะครับ นี่ถือเป็นการ ทดลอง ของผม คือเขามีการทดลองก่อนนั่นแหละเขาทำว่ามันดีนั่นแหละแต่ ผมเอามาลองทำให้รู้กับตัวเองอีกทีหนึ่งนะก็มามาค่อยมาติดตามผลกันนะครับ นี่เป็น ถือว่าเป็น ความสนุกอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้มาดูตรงนี้ดีกว่าอ่ะตรงนี้ปลูกใหม่นะตรงนี้ปลูกใหม่เนี่ยครับลักษณะการปลูก นี่คือเพิ่งเพิ่งจะปลูกไปนะครับ เนี่ยคือผมจะเอาลำต้นมันวางเอียงแบบนี้เลยนะครับ นอนแบบนี้เลย แล้วมันจะค่อยๆหันตัวเองขึ้นมารับแสง อ่ะตรงนี้อีกนะครับ นี่นี่เริ่มโค้งอ่ะ วางเอียงไป นอน มันนี่ปลูกเมื่อวานตอนเย็นเองนะครับ การปลูกต้นไม้ปลูกได้เรื่อยๆนะครับไม่ต้อง ก็ถ้าจะฝากเทวดาเลี้ยงก็ปลูกต้นฤดูฝน ปลายเมษาต้น พฤษภามิถุนาอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้า เรามีเวลาดูแลมันหน่อยเราก็ปลูกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ให้เน้น เรื่องของการห่มดิน การห่มดินก็คือการ เก็บการหาวัสดุธรรมชาติ มาข่มมาคลุมดินไว้เราจะไม่เปลือยดินให้มันแห้งนะครับ เพราะอย่างไรก็ตาม ธรรมชาติของ ธรรมชาติเนี่ยก็คือมันจะ ปล่อยความชื้นระเหยความชื้นออกมาเสมอนะครับ ถ้าเราห่มห่มดินไว้ ความ ความร้อนชื้นที่อยู่ในดินมันก็จะ ลอยตัวขึ้นมาแล้วมาโดนกับไอ้ที่เราเอาห่มดินไว้จะเป็นใบไม้เป็นวัสดุอะไรก็ตามแต่มันก็จะ เกิด ความชื้นข้างในนะครับมันก็จะเกิดเชื้อราเกิดอะไร เป็นอาหารพืชนะครับ คือการเลี้ยงดินให้ดินมันเลี้ยงพืชนั่นเองนะครับ ปลูก ตอนไหนก็ได้ครับมีเวลาดูแลมันแล้วก็ ที่สำคัญคืออย่าลืมห่มดินเป็นหัวใจหลักนะครับ นี่นี่ก็เริ่มเริ่มปลูก ผมปลูกนอนนะครับ เขาทำกัน สำเร็จแล้วแหละนะครับแต่ผม ก็ทำ เป็นการทดลองของตัวเองนะว่าตัวเองจะทำแล้วมันจะมันจะดีเหมือนคนอื่นหรือเปล่านะครับ เหมือนกันครับทั้งหมดนี่ครับนี่ก็นี่ก็นอนมัน นี่มาดูนะ ใช่ไหม อ่า นี่มันจะค่อยๆโค้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทุกทุกทุกลำต้นผมจะนอนทั้งหมดนะครับ <laughs> ครับ